ใส่มึงว่าไปได้นั่น
ไปได้อีห่ามึงเสือกูโหลด
จะแม่นไปได้เนาะเขาเจ้าเฮ็ดถนนอยู่นั่น กูศูนย์เบิ้งพี่น้อง
อู้
บอกแล้วว่าทางมันปิดมันปิด
มึงเสือกูมึงว่ากูเป็นไผ่อีเมลี่ห่วย
ไปบ่ได้ว่าไปบ่ได้นี่จะมันเสียงสู่กับเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งกันน่ะมันสิไปได้จังไดเขาเจ้าซ่อมถนนอยู่นั่น
มึงเสือกูโหลดนะกูเคยมาแล้ว
ป๊าดเขาเจ้าเฮ็ดสะพานอยู่พี่น้อง ไปได้อยู่แล้วมึงเบิ่งแน่นี่ทางไปนี่ทางเลี้ยวลงไปนี่พี่น้องเบิ้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดี FC เมรี่เทยฮามาแล้
สวัสดี FC จูน
ว
Channel นะคะ
เมื่อนี้เมรี่ กะมารับมาดามจูนนะคะ ว่าจะไปบ้าน นิรุยนะคะมื้อนี้เฮากับมีนัดกับนิรุยอีกแล้ว เมรี่ขี่รถตากแดดพี่น้อง แดดกระแดด แดดแดดคักแดดแน่อีหลีพี่น้อง ใส่เสื้อสามสั้นสี่สั้นกับบ่อยู่ว่าหันขี่รถตากแดดมารับมาดำนะคะ ม่านขี่อันขี่น้องเย็นเหล็กมาตั้งชื่อไว้ให้ว่าน้องเย็นเหล็ก
เย็นเหล็ก
ง่าย นะคะกลับมาหามาดามจูนแล้วเฮาก็จะไปบ้านนิลุย Channel นะคะ ไปบ้านสวนนิลุย Channel เพราะว่ามื้อนี้เฮามีนัดกัน มีนัดเฮ็ดหยังกับบ่รู้นะจ๊ะกระถาติดตามเบิ่งนะคะพี่น้อง ไปขี่รถตากแดดอีกรอบก่อนบ้านพี่น้องขี่รถตากแดดไปบ้านนิลุยอีกก่อนพี่น้องป้าพี่น้องน้ำก้นไม่หลีมานะจ๊ะ
มาค่ะ
ไปพี่น้อง
มาเร็ว
ครับน้องเย็นเล็กไปจ้ะให้มาดูมาดามค่ะพอไม่รีร้อนแบบสุดฤทธิ์เลยอ้าอหย่างแม่ ว่ามันด่าพวกบ่โลอีหาต่ำเงย อุ้ยไปพี่น้องนั่งได้อยู่บ่ล่ะแห่งใส่ข้าสันมันมาดามน่ะใส่ข้าสันตากแดดพี่น้องสมเพิ่นก็ได้ปัวฝรั่งอยู่ดอกไป เอาที่จูนมันคือว่าทางปิดนั่น
ทางปิดรถห้ามผ่าน ขออภัยในความไม่สะดวก เอาอีไม่เลยเขาสิไปได้บ่
มึงคือว่าไปได้สัน
นั่นดิทางเลี่ยงนั่นดิกูสิเลี่ยงกูสิพามึงไปอีก
เอาไปได้อยู่บ่มันคือว่าปิดที่ห้านี่
มึงเสือกูมึงว่ากูเป็นไผ่ ห่วย
มึงชั่วนะ
ชัว
ใส่มึงว่าไปได้นั่น
ไปได้อีห่ามึงเสือกูโหลด
จะแม่นไปได้เนาะเขาเจ้าเฮ็ดถนนอยู่นั่น กูสูนเบิ้งพี่น้อง
อู้
บอกเลยว่าทางมันปิดมันปิด
มึงเสือกูมึงว่ากูเป็นไผ่อีเมลี่ห่วย
ไปบ่ได้ว่าไปบ่ได้นี่จะมันเสียงสู่กับเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งกันมันสิไปได้จังใดเขาเจ้าซ่อมถนนอยู่นั่น
มึงเสือกูโหลดนะกูเคยมาแล
เขาเจ้าเฮ็ดสะพานไหมพี่น้อง้
ว
ไปได้อยู่แล้วมึงเบิ่งแน่นี่ทางไปนี่ทางเลี้ยวลงไปนี่พี่น้องเบิ้ง นี่ทางลงไปเขาเจ้าให้เบียงลงนี่เบิ้งติล่ะพี่น้อง
เบิ่งกูสิพามึงเบี่ยงไปเองไปได้แต่เขาเจ้าสิเฮ็ดได้หยังเสือกูมึงเสือกูโหลด
กูจะมันสูนได้อีนี่
ห่วย
มึงขับ
โอเค
กูบ่ขับลงไปนะกูกลัว
มึงเสือกูโหลดบ่มี
พี่น้องไปเอาไหม
เขาจะ มา
ไปบอกกูบ่ขึ้นน้ำดอกเบิ้งพี่น้องให้มันขี่ลงไปผู้เดียวเบิ้งทางลงไปที่ละทางเบียง โอ้ อีผากต่ำเงย เบิ้งพี่น้องมันตั๋วข่อยมามันว่าทางไปได้ เขาเจ้าปิดอันเฮ็ดสะพาน เบิ้งที่ละทางไปพี่ กูสวน มันยังแดดฮ้อนอีห้ามเอ้ย เบิ่งพี่น้องทางลงแต่ที่ต้นศาสตร์ไม่ลีเนาะ
มันมีสะพานข้ามอยู่นั่น เอาบ่แม่ ถ้าเจ้าว่ามอเตอร์ไซค์มันไปได้แล้ว
ไปได้ละบ่ ไปได้ละบ่แม่ ใครแน่พี่น้องว่ามันสิได้ไปทางลัดเบิ่งที่ละพี่น้องเบิ่งทางลัดไปพี่น้องเบิ่งทางลัด ขี่ไปเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งทางลัดเกือบไม่ได้ไปทางนี่พี่น้อง
มันมี
เฮ้ย เกือบไม่ได้บูป่าบูดงไปใครเนี่ยตลดน้อยไปถ้ารถใหญ่ไปนี่ไปบ่ได้นะคะ โมโหเบิ่งที่ละเบิ่งทางลัดพี่น้อง แต่ว่ามันกับวิวเลิศได้ละแม่
เอาลองไปเบิ่งบ่
บ่ เอาคือสิมันแต่มันเป็นทางลัดหรือเป็นทางหยังแม่
กูข้ามก่อนเด้อมึงอ้วนมึงขึ้นบ่ได้
อ๋อ
กูข้ามก่อนมึงอ้วน
เขาจะไปลองเบิ่งบ่เขาคือบ่ไปโลดน่ะมันไปได้อยู่เด้
ไม่บ่มึงอ้วน
บ่ โอ้ เบิ่งพี่น้องทางมันดีแล้วก็บ่ไปอยากลองเบิ่งไปทางลัดเพิ่นว่าพี่น้องเบิ่ง เปิดเบิ่งติล่ะ สะพานข้ามแม่น้ำมันได้ลงมาแหละพี่น้องก็เลยว่าจะมาสั่งอันไปเบิงว่าบรรยากาศทางลัดมันจะเป็นยังไงนะพี่น้อง
โอ้ยเร็วๆเนี่ยอ้วนมึงไม่ได้ว่ายน้ำข้าม
โอ้ย
วัด
บ่ได้ว่ายน้ำข้ามเพิ่นว่า เบิ่งพี่น้องอีมาดามมันเป็นบ้าซ้ำใดทางเขาเฮ็ดให้ไปได้แล้วนั่นมันไปได้อยู่แม่นบ่เพิ่นว่านั่น
ไปได้มึงลองขึ้นเบิงกูสิพามึงไปมึงเสื้อกูนี่
บ่ล่ะคือบ่ไปทางที่ดีโลดบัดนี้
บอ มันจังได้บรรยากาศ
โอ้ยบรรยากาศหยังล่ะแม่
เออขึ้น
กูสูนได้ป่านนี่
ง่วย
ไปเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศอีหยังล่ะบรรยากาศมาหาเห็ดหาหอยบ่แนวนี้นั่น มีแต่ป่า
เด็กทางเบี่ยงขวา
โอ้ยจูน โอ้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  มันไปได้อีหลีบ่มันสิไปสอดใส่นั่น
ห่วย เชื่อกูนี่นะ กูเคยมาแล้วกูเคยมากับผู้ชาย
ไปหยังล่ะ
ฮะ
ไปหยังกับผู้ชาย
มาบ้านซีรีส์ชาแนล
โอ้ยมาทางลัดนี่บ่เคลื่อนมาทางลัดโอ้โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้ พี่น้องเบิ่งทาง โอ้ยจะเป็นภาคมาลำบากลำบนเนาะทางที่ดีไปได้ก็บ่ไป
ห่วย มึงเสือกูโหลดนะอีเม
โอ้ โอ้ยกอบเพียกอบเพีย โอ้ย พี่น้อง กอบเพีย
เลิกน้ำเกลือ
ผู้ชายจะบ่มาฉุดเขาบ่ ไปบ่เผาแม่กูยาน
เป็นบ้า ไปบ่เบามันสิหอดได้เถื่อ
อุ้ย
เร็วๆมันหอด
เบิ่งในพี่น้องหน้าจนว่าเขาฝ่าหมดแล้ว
โอ้ย เศร้าไทย
จะเป็นบ่อยากไปทางดีเนาะกูสูน
ขึ้น หยุดมองเลย
ไปเร็วๆ จอดอีกแล้วพี่น้องว่าหันกระจอดพักเมื่อย เกือบโลนึงแล้วพี่น้อง เกือบกิโลนึงมาหันนั่นบ่ทันได้สอดอยู่ทางนี่เบิ่งติล่ะ
กูว่ามัน
มันแม่นทางลัดหรือทางอัตคัด
ห่วย
กูศูนย์อีมาดามจะมึงอยากมาเนาะ
เอาเดี๋ยวบรรยากาศทงไฮทงหน้าอีห่า ห่วย
อุ้ย มือสั่นมือสั่นเดี๋ยวพี่น้องพจิดากูอยู่นี่ อันแบบเรียวๆนะพี่น้องนี่ สั้นอีหลีเนี่ยทางแบบคุกคระแบบมันเป็นทางหรอกพี่น้องทางมาหน้าคักๆโดยตรงนี่แหละอุ้ยแต่ว่าพี่น้องเบิ้ง
กูว่า
ถ้าขนาดไปสนีย์เพิ่นยังมาทางนี้ เบิ้งเด้อพี่น้องเสียนไปสนีย์มา
เอ
อ้า
้
ย
ย
โอ้ยเพิ่นกระลัดมาทางนี้คือกันล่ะพี่น้อง
อีห่ามึง มันสิ2 กิโลพุ่นว่ามีเม
บ่แม่นสองผมบ่ เบิ่งติละอีแม่เพิ่นกลับมาหน้าคือกัน
เฮากลับไปอีกทางเก่านะ
โอ้ย สิมาทางเก่าอีหยังไปให้มันซอด ผู้สวน โอ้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  เบิ่งพี่น้องหน้าไม่รีเละแตดแล้วว่ามันหน้าเขาพา หน้าไม่รีแต่เขาพาแล้วพี่น้อง กูสวนอีมาดำ
เอออดเอาเทียมันหอดเขายังมาได้ไปรษณีย์ยังมาได้
โอ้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 
ไปรษณีย์เขาก็ยังมาได้
มาแต่ตัวบ่มันเขากันฟังทางกูสิบอก
อยากแล้ว กลับไปบริษัท
บ่เพื่อมันสิซอดแล้วไปพี่น้อง
หอด
ขี่อีกจักหน่อยหนึ่งก่อนเพื่อมันสิซอดแล้วไม่รีบบ่ไหวแล้วไม่รีฮ้อน โอ้ยสวนอีมาดาม โอ้ยมีแหงได้พี่น้องซอดแล้ว
มึงเสือกกูบอป่ะนี่
บาดถ้ากูเศร้าเมื่อยสักหนักสักข้าวหนึ่ง
มึงเสือกกูบอ นี่ถนนทางลาด
พี่น้อง เกือบพูด2 กิโล ตายตายตาย นาแลนาดำเบิดละพี่น้อง
งามคือเก่า
กูศูนย์นี่อีมาดามคักจะนอ
ยาสูน
ศูนย์โลดมันเป็นศูนย์ บางทีล่ะน้องเย็นเล็กฉันละมัน ปวดขาปวดแอวบ่ละบ่น้องเย็นเล็กฉันน่ะ
มันแข็งแรงมันแข็งแรง
โมโหน่ะ
มันแข็งแรงไปเร็วๆมันจิตสวย
ไปพี่น้องจังไปเจอกันอีกที่หนึ่งอยู่บ้านนี่ลุยชาแนลนะจ๊ะไม่เรียกกับมาดามเฝ้าอันบึ่นรถไปก่อน
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดทางออก
ที่สุดเราก็ถึงบ้านสวนนิรุยชาแนลนะคะ กับบางหันนั่น ไปอันขี่รถมาทางลัดจังแม่นทางลัดหรือทางอัน อัตคัดพี่น้อง จะแม่นพากูกลัวไปตัวจีบตัวแดนเนาะอีจุน
เอากับมันลัดมาแต่กูก็ผ้ามากตัว มึงบ่เสือกูจะที่เหล็ก
จนว่าแหล่เพิดพี่น้อง
จะเบิ่งสภาพ
คือเป็นบ่ฮอดบางหันน่ะนะ
3 กิโล
สามอีหลีหรอกว่าจะว่าทางลัดซะพี่น้อง
แต่ไปซะนี่แล้วก็ยังไปอยู่ด้วยล่ะ
แม่นตัวเขาน่าจะบ่ฮู้เนาะ
<laughs>
พยายามมันเด้อเนาะพี่น้องเนาะในที่สุดเราก็ถึงบ้านสวนนิรุยชาแนลนะคะเมื่อนี้เข้ากับมากอะถ้าติดตามเบิ่งว่าเขาจะเฮ็ดอีหยังตอนต่อไปนะจ๊ะแต่ว่าคลิปนี้กะฝากไว้ซ้ำนี้ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้เมรี่เทยฮามาแล้วด้วยนะคะ คลิปนี้กะขอฝากความมืนความซืนไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย